ครับสวัสดีครับ
ผมวายควันหอม
โอเคนั่นแหละท่านผู้ชมวันนี้อยู่กับช่างอามกับงานนอกสถานที่กับทีแซดคันนู้นนะครับ หลังจากเราไม่เจอกันนานห่างหายจากช่องไปหลายวันพอสมควรวันนี้เรามีงานนะครับ คันนี้ก็เรื่องระบบคลัตช์แล้วก็มีเรื่องน้ำเข้าเครื่องนะครับ เดี๋ยวมาดูงานข้างต้นกันดีกว่า อันนี้ ห่างจากบ้านผมนี่ก็หลายหลายโลนะ40กว่าโลเนาะ
ใช่สี่ ห้า
50ได้มั้งถ้ามาจริงๆอ่ะพอจับไมค์มามัน40กว่านะครับ
50 โลได้
เข้ามาลำบากลำบาก แต่ที่นี่บรรยากาศดีมากท่านผู้ชมเห็นไหม เห็นไหมครับ ผมมาในสองข้างทางมีแต่นาแล้วก็ตรงนี้เป็นรถ10 ล้อนะครับบรรยากาศดีมากเลย เดี๋ยวงานให้ช่างอามลุยแล้วเรามาถ่ายวิดีโอ ใช่เหรอวะ วันนี้ท่านผู้ชมเรามาอยู่ในเขตที่เรามาทำงานเนี่ยอ๋อครับไม่เป็นไร วันนี้เรามากันที่ลาดหลุมกอล์ฟ
หน้าหลุมแก้วเนี่ย
เฮ้ยนึกว่าจะไม่ตบมุกซะแล้ว
หลุมก๊อฟมันตั้งสองหลุมแล้ว
ใช่เหรอวะหลุมกอล์ฟมัน 18
อ๋อเหรอ หลุมที่19ไม่ได้เหรอ
มี18หลุมพอแล้ว
อ๋อ
2หลุมก็ตาเหลือกแล้ว
ไอสัตว์ได้คนละหลุม
เดี๋ยวถ่ายหนังก่อนสิถ่ายยัง
แกทานหมดแล้วเออ
ถ่ายแล้วใช่ไหม โอเคท่านผู้ชมเดี๋ยวเรามาดูงานเบื้องต้นกันแล้วกัน
เอามาเหรอวะเอามาในทีมล็อกเว้ย
เฮ้ยเหมือนกันแหละครีมเหมือนกัน
อ๋อเหมือนกันเหรอ
ใช้ได้ใช้ไปก่อนใช้ไม่ได้โยนทิ้งไป
นี่โจนเอาทาหน้าเลยไหม
เฮ้ยคนละครีม
อ๋อ
โอ้ยนี่ชมพูมาเชียว เอาพี่ถ่ายน้ำมันยัง
ได้เลย
จริงเหรอ
มันเลือกคน
เหลือนิดหน่อย
ไม่หน่อยเลยเยอะเลย
นิดหน่อยนิดหน่อย
แม่ชมพูมาเชียวเอาขนมปังมาสิ
เฮ้ยใช่เหรอวะนมเย็นเหรอ
<laughs> เนี่ยท่านผู้ชมนะครับ น้ำมัน เหมือนกลิ่นโอตลุปมันปนไปด้วยเนาะ
กินทุกที
เหมือนกลิ่นโอตลุปปนไปด้วยเลย
ซีนอาจจะรั่วเล็กน้อย ซีนตรงนี้
เนี่ยท่านผู้ชมกลิ่นมันหอมๆหวานๆนะครับลองดมดู
มันได้กลิ่นเหรอวะ
<laughs>
อะไรของพี่เนี่ย
โอ้ยแซมโก้เธอนะ
ตัวแข็งเลย
ตัวปราบเซียนเลยตัวเนี้ย
เอาออกก็ยากไอ้เหี้ยยัดเข้าก็ยาก
จัดไม่ใช้บล็อกลมยิงมาไหมเนี่ย
พี่มีแรงว่ากินข้าวไปยัง
กินไปแล้ว
อ๋อ
หน่อย
โอ้ยเฮียโคตรเยอะเลยตั้งหน่อยหนึ่ง
ก๋วยเตี๋ยวต้อง2 ชามเลย
ไอสัตว์ชามกระตุ้ยนี่นะ
<laughs> ชาม15 บาทไอ้เหี้ยมัน ว่ามันไม่ใช่
เอา อ๋อ
ไม่เนี่ยจะให้ดูแม่งไม่ใช่น้ำมันเครื่องเนี่ยแม่งโอโต้ลุปแล้วเนี่ย
เอ้ยอย่าบ่นมากเถอะได้ตังค์ก็ทำไป
ครับครับ
โอ้
ใช่เหรอวะไอ้เหี้ยให้ลองจับดูไม่ลองจับดูซะหน่อยนะ
ไม่ต้องจับหรอกของพวกเนี้ย
อ๋อรู้ว่ารั่วก็พอใช่ไหม
รู้ว่ารู้พอ ใช่เหรอวะเฮีย
เนี่ยท่านผู้ชมใบพัดมันก็ยังดูดีนะครับ
ก็เหมือนเพิ่งทำมาหมาดๆเลยนะประเก็นยังหมูยังใหม่อยู่
เนี่ยท่านผู้ชมเห็นว่าใบพัดแม่งดูแบบใหม่ๆเลยเห็นไหม แต่น้ำมันรั่วนะครับเนี่ย
เดี๋ยวเปลี่ยนงานสตาร์ทก่อน
สีชมพู
สักครู่
เนี่ยขุ่นใช่
เอาอีก
กลิ่นนี่หอมโมตุลุปจริงๆเลย
นี่แหละ ไอ้อันไหนอันเก่าอันไหนอันใหม่วะเนี่ย
อ๋อคลัตช์ก็ไม่ได้หลวมนะเนี่ยอันนี้คลัตช์พี่ก็ไม่ได้หลวมนะ
แต่มันดัง
อ๋อนี่ไง
ใช่เหรอ
นี่ไงเห็นป่ะ
แสดงว่าบูทอะดิ
บูทจะดิบูทหลวม
ก็ลังมันไม่หลวมเห็นไหมเนี่ย
ก็บูทมันหลวมเนี่ยก็บอกอยู่โอ้
อ๋อขอโทษครับขอโทษครับขอโทษครับ
เป็นที่อะไรกันเราสองคนเนี่ย
ถ้าวิ่งร้อนๆนะดังแล้วกำก็เงียบปล่อยขาก็ดัง
อ๋อเหมื อนคันนั้นไง จำได้ว่าที่เราทำอ่ะ
อืม ใช่แสดงบูทไม่ดีแกะมาบูทน่าจะหลุดนี่วางไว้บนนี้กัน
อ๋อหมดเลยมีลูกปืนกลางหรือเปล่าเนี่ย ไม่มีเหรอพี่
จริงเหรอ
ลูกปืนกลางไม่มี
ต้องมีดิ
ไม่มี
ไหนลองใส่เข้าไปใหม่ดิ
อ้าวทำไม
กำคัดดูไง
สักครู่
ตรงมาร์กเปล่า
บอกจำไม่ได้แล้วเหมือนกันว่ะ ไม่ตรง
ใช่เหรอวะ
ไม่ตรงไม่ตรงเราสักครู่ไม่ตรงเหมือนกัน ตรงแล้ว
นี่
แต่มันน้อยนะ
ระยะคัดน้อยไปหน่อย
ตั้งได้อยู่มั้งมีระยะให้ตั้งอยู่
โอ้ยสัตว์ก็หนุนแหวนมาสัก 4-5 ตัว
โอ้ยอย่างนั้นแปลว่าไม่มีลูกปืนหรอก
ไม่แน่ว่ะเออว่ะลูกปืนมันไม่มี เนี่ยดูระยะคัดตรงนี้ดิแม่งห่างจากถ้วยคาบูมันตั้งเยอะ
นะ
เนี่ย ปกติมันอยู่แค่ตรงนี้เอง
น่าจะแวะติดมาหน่อยไม่ได้ติดมาแล้วต้องยกเครื่องลงมา
ไม่ได้ยึดนี่หว่า ง่ายจริงๆอ่ะ ไอสัตว์กล้องยังเดินอยู่เลย นี่กูไม่ได้ stop กล้องเลยเนี่ย
เราคุยเหี้ยอะไรกัน
เทปยังเดินอยู่เลย
เทปเป็นเดินตัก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 อยู่เลย
นี่นะผู้ชมซีลนะครับก็พอดูดีอะแต่ว่าต้องเปลี่ยนคู่ทั้งซีลทั้งใบพัดนะ ว่าซีลไปไว้ไหนแล้ววะ อ้าวเจอแต่ใบพัดซีลไม่ได้ออกมาวะ
นี่ไงซีนนี่ใช่ซีนเห็นป่ะ
ไม่ใช่ซีลคันสตาร์ท
อ๋อคนละซีนเหรอ
คนละซีลไอ้เหี้ยไปไหนแล้ววะ
อาจจะกิ้งหายไปแล้วมั้งนี่ไง
อยู่นี่ไอ้เหี้ยใครเอามาซ่อนวะ
ขอโทษครับ
ก็กูนี่แหละนะ นี่ได้ฟังเสียงเครื่องนะเป็นยังไง
ยังไม่ได้ฟังเสียงเลยว่าเป็นไง มาปุ๊บลื้อปั๊บเลย
นี่ นี่นะผู้ชมเป็นซีลแท้นะครับ โอ้รัดง่ายเลยวะ
ดีนะที่คิดฉลาดติดค้อนมาเนี่ย
ไม่ติดเขาก็มี อู
ไม่รู้อ่ะ
ไลฟ์ไม่เสร็จอีกเหรอวะเนี่ย
พี่จะรีบไปไหนของพวกนี้ พี่ทำรูปให้มันเสร็จก่อนดีกว่าโอ้โห
เนี่ยใกล้แล้วเนี่ยล่ะ
ลองตัวล่างไปดีกว่า
มีสองตัวแหละ ต้องลองตัวล่างถ้ามันมีตัวเดียวต้องลองตัวล่าง
เพราะเพื่อไม่ให้มันโยกไง
ไม่งั้นซีลจะโยก
แต่ก็รั่ว
ใช่
เย็นต้องโทรถามปี
มีครีมมาวะ
สั่งวิ่งไป
ไอสัตว์เอ้ยแหวนนั่นไม่ใช่ของมันอีก
ไอ้
ใช่เหรอ
เนี่ยตัวแม่งตัวใหญ่เบ้อเร่อน่าจะเป็นแหวนของตัวนี้เนี่ย
คงงั้นแหละ
ช่วงวิ่งนายกเลย
โอเคนะท่านผู้ชมเรียบร้อยนะครับใส่ไปเรียบร้อย
หาว่าแน่ได้มันระแวงเนอะ
แล้วทากงทากาวให้เรียบร้อยอีกที
ความไปโดนจับมาดิ
ตอนนี้ก็กำลังประกอบข้าวท่านผู้ชมเดี๋ยวเตรียมเบนซินมาล้างเครื่องนะครับ
ดีเซลดีเซล
ดีเซล ไปหมดแล้วสมอง
ให้หน่อย
เดี๋ยวสิ ตั้งเข้าตั้งออกอ่ะ
โอเคตึงมือแล้ว
เฮ้ยเอานี่ออกมาก่อนดิ
อะไร
ระยะมันเท่าเดิมไม่เอานี่ออกมาก่อนเนี่ยหมุนออก
ทำไม
แม่งเอ้ยหมุนติดมาด้วยเห็นไหม นั่นแหละแล้วก็ตั้งเข้าไป มันจะได้เป๊ะกว่า
ก็แค่มันตึงมือนี่
ให้มันตึงไงแต่ระยะมันจะเหลือไม่เท่ากับที่ใส่น็อตตัวนั้นไง หมุนเข้าไปหมุนมือเข้าไป นั่นแหละมือหมุนไปก่อนเลยถ้าหมุนได้นะ
เนี่ยตึงมือแล้ว
เดี๋ยวตามคัดตัว
ได้ปะล่ะ ได้โอ้เหลือบานเลย เดี๋ยวไม่พอก็ตั้งตรงนู้นอีกเหลือเนี่ยเห็นป่ะ
เข้ามาอีกได้ไหม
ผมว่ามันแค่ตึงมือก็พอแล้วเดี๋ยวตั้งตรงนู้นเลยดีกว่า
ลองอีกนิดนึง
ได้อีกหน่อยอะแค่เนี้ย
เดี๋ยวผมไม่ยันเนาะ
ห่างไปมากเดี๋ยวมันจะเลียคัดเอานะ
ใช่ห่างไปมันจะเลีย
ความจริงแค่ตึงมือก็พอแล้วไปตั้งที่มือคัดเอา
นี่ก็พี่ตั้งมือสุดแล้วไง ไม่ได้ไม่หมุนตาม
ได้ได้
แค่นี้เหรอไม่หลุดนะ
ไม่ดูดหรอกแต่ดูทีเบอร์10ย้ำเอาไปละนี่ โอเค
<laughs> ไอสัตว์
รันทดหน่อยกาว
ขาวพอเพียง <laughs> บีบแล้วบีบอีก
ไอ้นี้ก็ยังใช้ได้อยู่เห็นไหมโอ้โห
อ๋อยังออกให้อยู่
ยังออกให้อยู่
เจ้าของรถถามว่ามึงเล่นเหี้ยอะไรกัน
ถามพี่ก่อน
ออก
ทำแน่เลย
ได้
โดนมับไปที่กระเทียเลย วิ่งลำบากไงเราระแวง
นี่ไง รุ่นนี้ถือว่าง่าย
ว่าง่ายว่าง่าย
ว่าง่าย
อันนี้จะเทดีเซลท่านผู้ชมลงไปนะครับเพื่อล้างคราบน้ำมันเก่าที่เป็นสีชมพูอ่ะที่น้ำมันเข้าอ่ะบางคนถามว่าเปลี่ยนซีลแล้วเปลี่ยนใบพัดแล้วทำไมมันไม่หายก็เพราะมันไม่ได้ล้างนะมันเลยไม่หาย ต้องล้างนะครับล้างแล้วก็ถ่ายทิ้ง แล้วค่อยเทน้ำมันเครื่องลงไป ใจคอจะเทหมดจริงๆเลยใช่ไหมเนี่ย
ไปใช้มันคุ้มสิก็แกเอามาให้เต็มขวดขนาดนี้
เอาเหรอ
ถ้าแกให้2 ขวดก็เท2 ขวดเนี่ย
โอ้น้ำไม่รั่วผ่าน
เอากาวไปอุดรูแล้วมั้ง
<laughs>
น้ำไม่ลง
น้ำมันไม่ไหลครับปกติมันจะซึม
โอ้เสียงใสปิ๊งเลย
ยัง
ยังเหรอ
เออ เรา
อ้าวรุ่นนี้มัน
ถูกแล้ว
ติดยากจากอ
ออฟรัน
อฟหลัง
กินข้าวลิงแล้วมั้ง
พังแล้วมั้ง
ชก
โอ้ต้องชกเลยฮะรุ่นนี้ ยังชกด้วยเหรอ
ปิดน้ำมันเลย
ปิดมัน
เอาปิดน้ำมัน โอ้ มือลั่นนี้ แม่เสียงมันดูเหมือนกำลังอัดเยอะจังเลย
ไอ้เหี้ยมันไม่ติดวะ
เนี่ยเจอช่างแล้วซ้ายไม่ติดเฉยเลย ลูกค้าบอกใช้อยู่ดีๆ
ให้เจ้าของมาสตาร์ทไหม
ไม่รู้อ่ะพี่
ให้สายวัดอุณหภูมิดูดิ
ทำไม
มันไม่เหี้ยมันมี
ใช้ได้กันแหละ
เต็มที่เดียว
ให้เจ้าของสตาร์ทแล้วกัน ปกติมันต้องติดตอนช่างอยู่แล้วช่างไปถึงจะไม่ติด
เออ
อันนี้ช่างมาแล้วไม่ติดยังไงวะ
เหมือนว่าจังหวะระยะมัน
อันนี้มันไม่ได้นะ
เห็นไหม เราปกติมันต้องชิดกว่านี้ไง
เหรอ
อันนี้มันห้อยลงไปจัด
ถ้า
ใช่
มันชิดมันจะตีแข็งครับ
เนี่ย
แต่เดี๋ยวให้ชิดก็ได้ลองให้ชิดมันสตาร์ทได้แล้วกัน
มันห้อยลง
ปกติมันไม่ตีนะพี่เพราะมันล็อกสุดไง
มันไปล็อกแข็งนะสิ
ไม่ล็อก
ถ้าไม่ตีกลับส่วนมากจะไม่โดน
ครับใช่ถ้าไม่ตีกลับ
ไม่ตีกลับ
โอ้ยลูกไม่ใหญ่หรอกสตาร์ทนิ่มขนาดนี้
ใช่เหรอวะ
ใช้100เองมั้ง ไม่ทำเผลอๆจะไม่ถึงก็ได้ไซส์75
ออกเปล่า
ไม่แน่
<laughs>
เสื้อปอกกันอะ เนี่ยเพราะประมาณนี้กำลังดี
เออมาแล้ว
ได้เรื่องได้เรื่องเลย
แป๊บตรงปะเนี่ย
อ้าว ไม่รู้ว่าเสียงเหมือนแป๊บตรงเลย
นะ
วาวน้ำเงิน
เสียงวาน้ำเงินปะเนี่ย
วาวน้ำเงินเอ้ย วาวเทา
อุ้ย
วาวสีเทา
ใช่เหรอ สีเหลืองเนี่ยนะ
น่าจะใช่นะสีเหลืองสีเทาไม่รู้ ไอ้น้ำเงิน
ใช่เหรอ
วาวน้ำเงินวาวน้ำเงิน เพราะปกติถ้ามาแล้วมันจะ
อุ้ยเสียงโคตรดังเลย
แต่นี่ทำให้มันเบากว่านี้หน่อยนะ ยังกับปลายปืนน่ะ
เฮ้ย แถวนี้ไม่มีตำรวจหรอก
อ๋อ
ก็ยังดังอยู่ดี <laughs> เสียงโคตรแสบเลยท่านผู้ชมเอาเรื่องเลย เดี๋ยวทิ้งไว้สัก3 นาที5 นาทีนะครับให้น้ำมันเครื่องมันอยู่ข้างในไปก่อน ไม่ใช่น้ำมันเครื่องสิให้ดีเซลนะครับมันเป็นล้างคราบข้างใน แล้วก็ถ่ายออก ช่างสตาร์ทไม่ติดมันมีด้วยเหรอวะปกติมันมีแต่เจ้าของสตาร์ทไม่ติด
ไม่ปกติมันต้องทีเดียวมันต้องครึ่งเลยนะ
เออ
ไม่ติดว่ะ
ต้องเจ้าของแล้ว
เจ้าของจริงๆอ่ะ
อะไรครับเนี่ย
ไม่รู้จังหวะ
รถไม่กลัวเจ้าของกลัวช่างว่ะ มีงี้ด้วยเหรอ โอ้ต้องโชคด้วยเหรอ ไอ้เหี้ยดับแล้ว อ้าวเจ้าของก็สตาร์ทหลุดเหมือนกัน รถไม่กลัวเจ้าของมีด้วยเหรอวะ
ดูแล้วต้องเปลี่ยนคันกระทืบใหม่แล้ว
<laughs> ผมก็ว่างั้นแหละดูมันเอียงเอียง
คันกระทืบใหม่ดูแล้ว
หมดออกหมดเลยเนาะ
หมดเลยหมดเลยปล่อยให้มันหมดเลยมันได้ลงเร็วๆ อุ่นเสียงนานเนาะ
เนี่ยสีมันจะขุ่นๆหน่อย ล้างข้างในออกให้หมด
อันนี้ไม่ต้องเติมไปนี่เลยน้ำมันเครื่อง เอาน้ำมันโซล่าเติมถูก
ก็ ล้างฮะล้างไปก่อน
ถ้ารถจอดจะเติมได้อะ
วิ่งได้ไหม
ได้ครับ
ได้
แต่ก็ได้ไม่นาน
วิ่งก็ได้ฮะแต่มันไม่ดี
วิ่งก็ได้แต่มันไม่ดี
ใช่
แต่ถ้ารถจอดมากกว่าเติมได้ไม่ต้องเติมน้ำมันเครื่อง
เทมัน เอียง
ผมกลัวมันจะร่วงไงเห็นไหมเนี่ย
เดี๋ยวจับให้นี่ไง
อ๋
คนอยู่ตั้งเยอะตั้งแยะ
อแล้วก็ร่วงมาขนาดคนอยู่ตั้งเยอะตั้งแยะ
เออแล้วก็ร่วง เออพอหมดแล้ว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 เอาขึ้นไปสิ
อ๋อขอโทษครับ โอเค
ปล่อยกูหนักอยู่ได้
ขอโทษครับ เติมน้ำมันเครื่องดิ
เป็นทีเซเอ็มแขนหักไปแล้ว
คนเดียวทำไม่ได้แล้วดีเซลเมีย โอเค
นี่ไง
โอ้ยหมวกปิวมาเลย
<laughs> เป็นไงฮะ ได้เลยเนาะ คัดเป็นไงครับดีไหม
นิ่มนิ่มกว่าเก่าเยอะของเก่าแข็ง
อ๋อ โอเคเลยฮะ แจ่มเลย
นี่เดินมาไง
เดินมาฮะเนี่ย
เนี่ย
เดินมาตามมาดูฮะ
ไปดีกว่าเก่าอ่ะ
แล้วฮะ ก็เปลี่ยนแผ่นคลัตช์ใหม่ไป ต้องดีอยู่แล้ว
ของเก่าแข็งกำปืด
อ๋อครับ แน่ท่านผู้ชมลูกค้าก็บอกนะครับโอ้
ทางไปซ้ายอย่างนี้ยังกล้ากดอีกเหรอ
ลูกค้าว่าขี่ง่ายขึ้นเยอะท่านผู้ชมเปลี่ยนคลัตช์ไปนะครับแล้วก็ยัดลูกปืนเพราะทีแรกลูกปืนไม่มีมา มันลองแหวนคลัตช์มาท่านผู้ชมนะครับลองแหวนมาแล้วก็ตั้งคลัตช์สุดไปเลยทำให้ขี่ยากนะครับ โอ้โอ้
แกกล้าขี่ได้ไงวะ
แหวนที่มันลองคลัตช์มานะครับแล้วลูกค้าบอกคลัตช์แข็งก็เนี่ยลองมาขนาดเนี้ย4ตัวเนี่ยนะฮะ กับเจ้าคันนี้4ตัวนี่ ตั้งใหม่ไปเรียบร้อยแจ่มๆกันเลย